หยุดถึงวันไหนนะ วันที่18เจอในเฟซนะ รู้แล้วเหรอ เขาประกาศแล้วเหรอคะ เขาประกาศแล้วเหรอว่าใครจะไป แบบว่า take over โซเชียลบ้าง แน่ๆเลย ถ้างั้นไม่รู้ถึงวันขนาดนี้หรอก แสดงว่าเขาประกาศแล้ว ความจริงอ่ะ หนูอ่ะ แบบยังไงอ่ะ ไม่ได้ลงชื่อแต่มันเหลืออันสุดท้ายค่ะ มันเหลือแบบว่า มันเหลืออันสุดท้ายเลยแบบวันที่18ใน Facebook ว่าไม่มีใครลงไว้ เขาให้แบบลงไว้ว่าใครอยากลงวันไหน Twitter อ่ะคืออันที่เต็มเร็วที่สุด คือคนแบบว่าขอลง Twitter เร็ว แล้วก็เยอะมาก Twitter หมดไวมาก แต่ว่า Facebook มันเหลือวันที่18แล้ว พี่เขาก็มาถามว่าใครว่างวันนั้นอะไรอย่างเงี้ย แบบว่าใครอยากแบบว่ามา take over face ไหมอะไรอย่างเงี้ย หนูก็เลยบอกว่า ความจริงตอนแรกยังไม่กล้าลง เพราะว่าขนาดโซเชียลตัวเองยังไม่ค่อยอัพเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่นอะไรอย่างเงี้ย ก็กลัวทุกคนจะไม่สนุกด้วยนิดนึงเลย ก็เลยแบบไม่กล้า แต่ว่าสุดท้ายมันไม่มีก็อ่ะงั้นหนูลง อ่ะงั้นเดี๋ยวหนูลงให้ก็ได้ แล้วก็ถามพี่เขาว่าเล่นยังไงก็ได้เลยใช่ไหมคะ ไปกวนยังไงก็ได้ใช่ไหม เขาบอกว่าใช่แบบแล้วแต่เราเลยอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวรอเจอกันนะคะ 18 หนูก็จะไปกวนในสไตล์ของหนู <laughs> อาจจะไม่ค่อยแบบว่าไม่ค่อยตลกแต่ว่าก็จะพยายาม เนาะ ได้คุยกันก็สนุกแล้วเนาะ เอาจริง เดี๋ยวไปป่วนน้องเนยได้เลย มาเล่นกับหนูด้วยนะ มาชวนหนูเล่นด้วยนะ หนูจะได้ไม่แบบว่าไม่เก้อ <laughs> มาเล่นด้วยนะคะ เปลี่ยนรูปโปรไฟล์เลย คิดอยู่ เดี๋ยวเจอกันใน Facebook นะคะ ดีจ้าน้องเนย ดีจ้า เพิ่งมาละสิ <laughs> เดี๋ยวเข้าเฟซทั้งวันเลย รอเลยค่ะมัมมี่ <laughs> ได้เลยจีรอนะครับผม ต้องมาเล่นกับหนูนะ ถ้าไม่มาเล่นกับหนูนะ 18 นะคะ วันที่ 18 Facebook นะ ขึ้นเงินเดือนตัวเองเลย ก็กะอยู่นะ <laughs> เนาะ เห็นว่าต้องได้สอบแบบว่าได้มากกว่า แบบว่าต้องได้สองแรงใช่ไหม เพราะว่าพ่อเคยบอกว่า เหมือนถ้าทำงานปกติอะไรเงี้ย ถ้าทำในช่วงวันสงกรานต์หรือวันหยุดที่แบบหยุดที่เป็นหยุดอะค่ะ จะได้สองแรงใช่ไหม หนูก็ต้องได้สองเท่าสิ <laughs> เนาะเนาะเนาะ ปรับเงินเดือนโดยไปพัฒนาแอปไม่ได้นะคะ หนูต้อง เลี้ยงดูครอบครัวนะ หนูต้องทำงานเก็บเงินเลี้ยงดูครอบครัวแล้วก็เลี้ยงดูทุกคน <laughs> ได้คูณ2เดี๋ยวรับหลายวันเลยทีเนี้ย18ก็ไม่ว่างอ่ะ ไปไหนคะ18เป็นวันหยุดนี่ หรือว่ามีหนูหยุดเยอะอยู่คนเดียว ทุกคนหยุดถึงวันที่เท่าไหร่กันคะ18ไม่หยุดแล้วเหรอ อ้าว ก็ว่าทำไมไม่มีใครเอา18แต่ไม่เกี่ยวหรอกนะ18ไม่หยุดแล้วเหรอ งั้นหนูจะมาตอนพักเลยไหมคะ ตอนที่ทุกคนพัก ทุกคนพักที่ทำงานกี่โมงคะ เที่ยงหรือเปล่า หรือว่าพักที่โรงเรียนกี่โมงคะ ขอคุณครูขอเจ้านายเลยค่ะว่า น้องเนยจะมาเนี่ย ฮะ ให้ทำงานได้ยังไง <laughs> ใหญ่รุ่นใหญ่อะเนาะ หยุดนะวันอาทิตย์ อ้าว แสดงว่าก็คงแล้วแต่คนใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ หนูจะไปป่วนเองค่ะ บ่ายโมงถึงบ่ายสอง เขาให้ทั้งวันเลยใช่ไหมคะ ปกติ น่าจะใช่ งั้นหนูก็อาจจะมาเป็นครั้งคราว <laughs> หนูก็จะสุ่มๆมาแบบว่าโผล่มา ถ้าไม่มีใครเล่นกับหนู หนูก็จะ ปิด Facebook ของ BNK เลยค่ะ หนูก็จะปิดตายไปเลย <laughs> พักที่โรงเรียนครูไม่ให้เล่นโทรศัพท์ค่ะ เดี๋ยวขอท่านอธิการ เนี่ย ฉลาด <laughs> ฉลาดมาก ล้อเล่นนะคะ อย่าทำจริงนะ อย่าทำจริงนะ น้อง
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด